อ่าสามศูนย์เจ็ด
แล้วก็ สามสี่แบบพร้อม
ครับ สามศูนย์เอ้า ก็เป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์สามต่อไป
มือภาพไปนะ
มือภาพไปอีกแล้วครับพี่ครับผมเอาพอเป็นยังเขียนที่หลังก็ได้คือ
แม่นมือภาพไปพี่น้อง
สามศูนย์เจ็ด ตกกลับครับพี่ครับผม สามศูนย์เจ็ด
ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
เลข
โมเมนต์จังซั่นเด้พี่น้องเพราะว่าเอาง่ายๆว่างวดแรกเขาเจ้าก็บ่เชื่อปานใด
บ่มีคนเชื่อดอกอืมเพราะว่า
คันที่งวดบางหันนี่เฮาก็ลงว่าคักแล้วก็ยังบ่มีคนเชื่อก็มีจังซี่นะ ให้ลองดูย้ำอยู่เพราะปานนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ย้ำให้อยู่คักอยู่ รูปแบบแนวทางวันนี้ก็จะเหลือ เจ็ดศูนย์ สามสี่นะพี่น้องหรือผู้ใดสิมักโอ้ตัวเก่าได้แอดข่อยมักตัวเก่าก็เจ็ดสามศูนย์พี่น้องก็ละ เอาสามสี่ไปนำ จังซี่นะหรือว่าเพื่อนใดสิมักศูนย์สองจังซี่นะ เดี๋ยวอาจจะเขียนตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี จังนี้ เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้นะ นี่พี่น้อง ตัวเลขจะเหลือแค่นี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวนะพี่น้องมันเป็นปากกาดำมันจะบ่ชัดปานใดพี่น้อง ใช่ปะ หมานเขาหมานกันขนาดนี้พ่อเขาหมานกันขนาดนี้
เออครับครับ
ครั้งแรกหรอก
งวดที่สาม
งวดที่สามเลยเด้
เออ
ทางนี้เป็นเลขยังหนึ่ง
เอ่อทางหันออกมาแล้วสองงวด
ครั้งนี้ ครั้งนี้
สี่สิบ
งวดงวดแรกออกที่สอง งวดที่สองก็ออก งวดนี้มาออกหมู่บ้านนี่บอกสามศูนย์ ก็น้อยผ่าแดงมากเลยเนี่ยอีกเข้าก็ได้อีก
อ่านี่กับกำลัง เออ เอาผ้าแดงเพิ่นบ่ไม่ผูกดอก
เออผ่าเจ็ดสี
เขาต้องตั้งเสาต่างหาก อ่าเอาตายเอาเด้อครับเด้อ
ทายเอาครับทายเอามันจะเหลืออยู่นี่แหละเหลือเจ็ดเจ็ดสามสี่
อ่ามีโชคลาภ
เหลือเสียเจ็ดศูนย์นี่สิก็ได้
เออ
เจ็ดแปด
เออข้างล่างนี่มันเจ็ดสี่สามเอ้ยสามสี่เจ็ดหรือว่าสามศูนย์เจ็ดนี่แหละ
แม่น
ครับ เอฟ ซี ครับตัวเลขที่เหลือเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ตัวที่เหลือเด้อพี่น้องเด้อ เจ้านายดังมากยากอีก
เพราะว่ามันสามงวดแล้วเด้
แม่นสามงวดแล้วเด้จะเฝ้าหาเด้อ
งวดที่สี่นี่เป็นยังไงนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
จะไปหาไปเด้อ
ผู้เพิ่นเอ่อเคยเบิ่งน้ำคลิปเพิ่นมาเห็นนะครับเนาะเพิ่นก็ลง
เอฟ ซีเพิ่นมา
สาม
มาถ่ายรูปเอาไว้ครับที่
สี่ศูนย์ครับตัวไหนนะ
งวงดอกไปแล้วหรอบ่
ครับ
ออกสี่ศูนย์กับสี่สอง
สี่ศูนย์กับ ศูนย์สี่กับสี่สอง
สี่สอง
แมนแล้วมาออกเมื่อวานนี่กับสาม
เออออกตรงๆเลยสองงวด
ครับผมว่า
ศูนย์นี่
อ่างวดนี้ก็มาออกศูนย์สามครับ
จะเหลือพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้แอดจะสู้ให้เบิ่งเนี่ย มันจะเหลือนี่แหละพี่น้อง เอฟซี
ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
จะเหลือนี่แหละ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะเอาไปตัดเอาระหว่าง
แต่ว่าทีมงานลงไหไว้คือตัวนี้เนาะครับเนาะ
นี่แมน
ครับผม ลงไหไว้คือตัวนี้แต่ว่า เอฟ ซี ที่ไปตัดเอาที่หนึ่งก็ได้ครับ เอฟซีครับผม
แมนครับเอฟ ซี จะไปตัดเอาหรือว่า เอฟ ซี จะเอาเจ็ดไปใส่หนาหรือจังไดกะยาสินะพี่น้อง
ก็ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบครับ
แมน
ความมักความชอบของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี หนาเหลือเสือพี่น้องเขาจะเห็นปูนางอยู่เทิงกันเนี่ย เนี่ย
คนชุดขาวนั่งอยู่
เนี่ยจะเหลือแค่นี้แหละพี่น้อง จะเหลือลักษณะนั่นนี่พี่น้อง เอฟ ซี
แคปหน้าจอไว้ครับนี่ล่ะเลขหลักกิโลเฮา ได้มาเนาะครับเนาะ
แมน
เอาไปพิจารณาเบื้องก่อนไปเสี่ยงฝันเบื้องก่อนก็ได้ครับ
เพราะว่ามันยัง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
มันยังใหม่ๆอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ลองเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ฝันผู้เพิ่นนั่น อ่าผู้เพิ่นโทรมาบอกมื้อคืนนี่
แมนเอฟ ซี เพิ่นพันได้ฝัน
เพิ่นบ่ทันได้ฝันแต่ว่าหลักที่ได้นะเกือบห้าแสน
เออ
เฉพาะสามศูนย์ตัวเดียวนี่ศูนย์สามตัวเดียวนี่เกือบห้าแสน เพิ่นได้นะครับเด้อเพิ่นได้ก็คือเพิ่นได้เนาะครับเพิ่นบอกเนาะครับเนาะเพิ่นนั่นแหละที่เป็นเจ้าภาพมาแน่ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็
ก็ติดต่อทีมงานมา
ติดต่อทีมงานมาครับพี่
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมนะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากเปิดบุญหรือว่าอยาก งานกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ ติดต่อทางทีมงานมาเดี๋ยวแอดจะลงเบอร์โทรให้
ครับผม
อัน
เลขที่เหลือนะครับเนาะ ตรงตรงกันคือมีสามสี่เจ็ด ครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็ตรงตรงตรงกันคือสามเจ็ดนะครับมันมีคล้ายๆกันเหมือนกันเลยครับ เอฟ ซี ครับผม เอาบ่ได้ปิดบังอหย่างครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าปกติแล้วเลขนี่บ่มีผู้ใดมาทาสีมันเด้อครับมันเป็นของมันจังซี่
เฮ็ดกันทั้งสง แม่น ลางคนว่าโอ้ยหม่องใดมันก็มีเด้อหลักกิโลมีเลขนั่น
อ๋อมันมีหมดทุกมองแล้ว
มันมีเบิดสมองพี่น้องแต่ว่าหาหม่องใดเขาเจ้าจะให้โชคเท่านั้นล่ะ หม่องใดเขาเจ้าให้โชคนะเขาเจ้าหม่องใดเพิ่นมี
ตัวใดมันออกกระตัดออกก็ได้ครับตัวใดมันยังบ่ออกก็ไปใส่มักศูนย์ว่าศูนย์ยั่งมักสามว่าสามยั่งนะครับเนาะ
หม่องใดเพิ่นมีภูมิอยู่สินะพี่น้อง
เอฟ ซี ครับผม
เพิ่นจะให้โชคจังซี่ล่ะคือจังอันแอดพามาเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง เอฟซีทุกท่านเนาะ
อ่าเดี๋ยว เออเดี๋ยวสิสิก็ให้เพิ่นฝันว่า ผีชุดขาวมานั่งหัน
เออ
เพิ่นสินั่งหันหน้าไปทางไหนบัดนี้
เออ
เพิ่นสินั่งบังตัวใดเปิดตัวใด
เออ
เพราะว่าเพิ่นสินั่งเปิดจังซั่นก็ให้เพิ่นโทรมาถามก่อน เพิ่นสิมีหยังให้แน่เนาะครับเนาะเพิ่นสิมีอ่าเพราะว่าน้ำเดี๋ยวนี้ขึ้นเต็มข้างล่างเขาไปบ่ได้ครับน้ำท่วมอยู่ใดนั่งอยู่อยู่ข้างทางครับพี่ครับ
กด นั่งบ่ได้แล้วน้ำท่วมแล้วข้างล่างพี่น้อง
นั่งบ่ได้
หรือว่าน้ำท่วมเราบ่หรือจังไดพี่น้องคุณ
น้ำพุ่นอ่ะอยู่ข้าง
ข้างหลังมีแต่น้ำเด้อพี่น้อง
ล่างพุ่น มันเป็น
ข้างนั้นมีนะมีมีเลขบ่แอดแอดจะพาไปเบิ่งพี่น้องบ่มี
ตัวที่เหลือนะครับ
ไม่มีเลขครับพี่น้องเอฟซีโอ้โอ้ยนี่มันบ่มีอย่างเลยพี่น้องข้างเนี่ย
เหลือตรงกันนี่แหละครับ ข้างนี้คือสามสี่นะครับ
ทางนี้บ่มีหยัง
สามสี่นี่ หันไปแล้วพูดเป็นเจ็ดปั๊บ มันสิเหลืออยู่ มันจะเป็นเลขอ่า
เขาเจ้าเห็นเลขอยู่จอมปลวกเขาเจ้าวะ
เป็นว่า ข้างหนึ่งมีอยู่สามตัวข้างนี้ก็มีสามตัวคือกัน
เขาเจ้าเห็น เอฟ ซี เพิ่นเห็นเลขอยู่จอมปลวกไหมพ่อ
แต่ว่าเป็นบนเป็นล่างกันว่า
เพิ่นเห็นเลขอยู่จอมปลวกว่าซั่นเอาเดี๋ยวสิตั้งกล้องให้เพิ่นเบิ่งจังหน่อย
โอ้ เลขจะจอมปลวกสิ
แม่นเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกว่าซั่น
โอ้เอาผู้ใดถนัดทางจอมปลวกเนาะครับเอาไว้พอเห็นนำเด้อครับเด้อ
เพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกว่าซั่น
แต่ว่าเบิ่ง
ตาดีบ่หรือจังได๋ซั่น เอฟ
ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับพี่ครับผม
บุญวาสนาคือว่านะพี่น้อง เอฟ ซีเนาะ
อืม เอาซองเบิ่งจอมปลวกน้ำตัวใดครับพี่ครับผม
แคปหน้าจอพี่น้องเอฟซี ทุกท่าน
นี่ เลขจอมปลวกที่เห็นตัวใดแล้วครับ
นั่นเห็นว่าเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกยังวะ
นี่เนาะเห็นตัวใดเนาะครับพี่ครับเบิ่งเด้อ
เพิ่นเห็นคือเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสามไม่ใช่หรือจังได๋
จอมปลวกถ้าฝนบ่ตกมื้อคืนนี่สิงามกว่านี้ มื้อคืนนี่ฝนตกแห้งครับ จน
เพิ่นเห็นเลขอยู่จอมปลวก
เมื่อนั้นมากก็บ่ขึ้นหลายปานนี้พอฝนตกแห้งปุ๊บมันก็เลยละลายลงไปเนาะครับเนาะปลวกทำรังขึ้นนะครับ
แคป
เอฟ ซีครับผม
แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อจอมปลวกแล้วพี่น้องก็ไปซูมเบิ่งโอ้เลขเก่ามันเกิงเลยพี่น้อง
ครับ
เลขเก่าก็เลขห้ามันเกิงเลย
อ่าหลักกิโลนี่ผูกผ้าไม่ได้ครับมันจะบัง
ผูกผ้าบ่ได้ครับเขาบ่ให้ผูกผ้า
จะบังครับ เอฟ ซี ครับมันบ่ให้ผูกผ้าด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมคันมีผูกก็ต้องเฮาตั้งเสาขึ้นใหม่ค่อยไปผูกด้านหลัง นะครับเนาะ แต่ของซีมี่นะครับ เอฟ ซี กับของสีหลายอันอยู่นะครับต้นต้นไม้ก็มีครับ เอฟ ซี ครับ
แม่น
นี่ครับต้นไม้ ที่ได้ปลูกด้วยต้นไม้ทุก
พี่น้องเขาเจ้าเห็นที่จอมปลวกว่าซั่นว่า เขาเจ้าเห็นที่จอมปลวกพี่น้อง เอาแอดจะเขียนตัวเลขหน้าทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆครับหลักกิโลเดี๋ยวจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่
มันจะเป็น
ก็สิได้เป็นต้นไม้อะไร
ลักษณะเลขเหลือมจะเป็นแน่นี่พี่น้องนี่เหลืออยู่แค่นี้แหละนี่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 ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้แหละ
ครับผม
นี่แหละ
ผู้ใดโศกหมานน้ำหลักกิโลเนี่ยเนาะครับพี่ครับผม
มีผู้โชคประมาณมาเนาะ
มีผู้โศกหมานบ่นะครับเนาะ
ท่านใดอยากน้ำแดงบ่
ครับผมบ่น้ำแดงคือจะเป็นน้ำธรรมดาน้ำแดงน้ำหยังไม่ใช่
เออ น้ำแดงน้ำเป้าบ่จังซี่นะ
ครับน้ำแดงน้ำเปล่าของหวานอาหารคาวเนาะครับเนาะ
แม่น
ต่างๆ โศกกับ กับ เอฟ ซี ครับเขาได้โศกมากงวดนี้ได้เต็มๆอ่ะบางสองงวดก่อนนี่เข้าบริหูเนาะ
เปิด เออ แอดบ่ถือบ่แอดแอดบ่ถือแอดบ่ซื้อพี่น้องแอดบอกได้อย่างเดียว
<laughs>
ถามทีมงานบ่ซื้อบ่บ่ซื้อดอกพี่น้องบอกได้อย่างเดียว
ครับ ซื้อซื้ออยู่แต่ตัวเจ้าของมัก
<laughs> อ่าพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านตัวที่เหลือก็คือพี่น้องเห็นอยู่นี่แหละก็คือ
อ่าครับผม ฝั่งนี้ตัวที่เหลือคือเจ็ดตัวเดียว
นี่นี่แหละ พี่น้องจะเอาสามตัวนี่บ่นะพี่น้องเจ็ดสามสี่เจ็ดบ่จังซี่นะ
เอาสามมาใส่ก็ได้ เอาศูนย์มาใส่ก็ได้ครับพี่ครับผมหรือว่าจะสามตัวก็คือสามศูนย์เจ็ดนั่นแหละ
เสียวสามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดบ่หรืออะไรเนี่ยพี่น้อง เอฟซีทุกท่านได้เนาะ
แต่ว่า สำคัญคือออกแค่สองตัวเด้
เออ
อยู่นี่เห็นว่าสองสามงวดนี่ออกสองตัวเบิด
แม่น
ก็สิเหลือกับสามสามเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
เออ
สามเจ็ดศูนย์เจ็ด
ออกก็ออกทีละข้างพร้อมเด้
ออกทีละข้างออกให้เบิดทีละข้างก่อน
เออ
อืมบ่ได้ออกพร้อม
คือข้างนี่พี่น้องคือข้างนี่
บ่ได้ออกซับไปซับมาเด้
คือข้างนี่เพิ่นออกให้เบิดเลยเด้
อืม
ออกออกเนี่ยข้างเนี่ย
ครับ
ออกให้เบิดเลยก็คือออก งวดแรกออกสี่สองงวดที่สองมาออกศูนย์สี่
เออ
ออกทีละข้างออกง่ายๆซะเถอะพี่น้อง
อัน
เนี่ย
อันเลขศูนย์สี่นี่ตรงกับเลขสี่บ่
ฮะ
เลขศูนย์สี่ตรงกับเลขสี่บ่
เลขศูนย์สี่ตรงกับเลขสี่บ่หรือศูนย์สองเด้
ฮะ
ศูนย์สอง
สอง
ศูนย์สอง
บ่เลข เลขตัวนั้นเลขศูนย์สี่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันทันทีครับผมจะได้อธิบายถึงนะครับว่าวันออกลักษณะใด
เออ
โอ้ เลข เลขศูนย์ตรงกับเลขสอง
เออ
ครับ เอฟ ซี ครับอันนี้เลขศูนย์ตรงกับเลขสองแต่ว่าบัตรออกงวดหลังมาออกศูนย์สี่
เลขศูนย์เจ เออ
บ่ได้ออกศูนย์สอง
แม่น
อ้าวอันนั้นคือกัน
อันนั้นคือกันพี่น้อง
เลข
เออ
สามกับเลขเจ็ดตรงกัน
แม่น
บัตรออกบัตรออกครั้งที่หลังนี่ออกเฉียงๆกันอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้ครับ
เออ แม่นแม่น
เอฟ ซีครับผม
เออ อาจจะเป็นศูนย์เจ็ดพี่น้อง
เออ
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดเป็นสินะพี่น้อง
อาจจะเป็นอ่าเพราะว่า เลขสามนี่ มันอยากจางๆจักหน่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ออกมาแล้วเรียบร้อย ว่าเลขเจ็ดนี่มาชัดเด้
ชัดอีหลี
อืมเลขเจ็ดมาชัดแท้เนาะเพิ่นเขียนไว้เนาะครับไอ้ที่กับบัตรเลขตัวยุทธไทยนี่จนอ่านบ่ออกว่าเป็นเลขสามหรือเลขแปด
ประเภทว่าลบไปเลยลบไปถาเลย
ลบไปเลย
งวดใดสิเพิ่นเทออกเพิ่นสิแจ้งให้เฮาออก
เออแม่น
เป็นได้บ่ได้พี่น้อง
ครับผม
งวดใดเพิ่นสิออกเพิ่นสิให้แจ้งออกมาโลดเด้
อืมแม่นครับผม
แต่ว่างวดนี้พี่น้องหรือสิมักสามสี่เจ็ดพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ขึ้นอยู่กับความมักความชอบครับอืม
แม่น
นะ
แล้วแต่คนมักคนชอบพี่น้อง เอฟซี
ครับผม
ทุกท่าน เอ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
ฮ้อนแล้วได้บัดนี้
ฮ้อนแล้วอากาศเริ่มฮ้อนแล้วครับ
เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟซีได้จะจดให้เนาะ
ครับผมอ่ะบัดนี้ก็สิสรุปตัวเลขให้ครับ เอฟ ซี ครับ
อยู่บันดุงครับพี่น้องอยู่บันดุง แอดเดินทางมาจากอุดรธานีครับเดินทางมาจากอุดรธานีก็ประมาณเจ็ดสิบโล เจ็ดสิบโล มาหาเพิ่นอยู่นี่หาปูเพิ่นอยู่นี่ ถามว่าแอดส่งหมันบ่แอดบอกได้อย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บอกได้อย่างเดียว เดี๋ยวแอดจะพาเขียนตัวเลขแนวทางว่ามันเหลือตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเขียนในเบื้องครับว่ามันเหลือตัวใดแน่ พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะไปเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง สิบหก จะเหลือลักษณะนี้นี่พี่น้อง จะเหลือแอดเองสาม สี่เจ็ดจังสินะพี่น้อง จังสินะพี่น้อง แล้วก็สิเป็น เจ็ดศูนย์เอ้ยศูนย์เจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางจะเหลือลักษณะนี้นี่เดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งสิมันบ่ทันออกเด้ แต่ว่าข้างเทิงเนี่ยข้างเทิงเนี่ยจะเป็นสองศูนย์สอง สองศูนย์สองสองอ่ะนะพี่น้อง ส่วนพี่น้องลางคนลางคนเพิ่นก็มักสองศูนย์เลยสิ แอดเองก็อยากจะผู้มักความชอบนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวแอดจะลงให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้พร้อมพี่น้องห้าแล้วคนเพิ่นจะ โทรมาสอบถามว่าอยู่หม่องใด ศูนย์ หก ห้า หก แปด ห้า สี่ สาม หก ห้า ครับพี่น้อง ที่มูลดีเลยนั่นนี่พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านห้าท่านใดอยากโทรสอบถามครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ติดต่อมาที่ศูนย์หกห้าหกแปดห้าสี่สามหกห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอยากสอบถามรายละเอียดก็ โทรมาสอบถามเอานี่สินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางวันนี้ตัวที่เหลือก็คือสี่สามสี่เจ็ดแต่ลังคู่ลังคนมักสิเป็นสองศูนย์อย่างสี่ก็ได้นะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะท่านใดที่เห็นคลิปแล้วมักน้ำเด้สองศูนย์หรือศูนย์สองหรือว่าสิมัก ที่แอดเขียนไข่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งดู ต้องลองเสี่ยงเอานะพี่น้องลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งเพราะว่ามันยังอีกหลายมืออยู่ นะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ สำหรับเบอร์โทรข้างล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านศูนย์หกห้าหกแปดห้าสี่สามหกห้า หาท่านใดจะโทรสอบถามรายละเอียดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคหมานลำรวยลำรวยกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ รูปแบบแนวทางหลักกิโลงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดเองกะ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งว่ารูปแบบแนวทางมันเหลืออยู่จังสี่ล่ะเพราะว่าสามศูนย์มันออกไปแล้วตัวที่เหลือยังไม่ออกก็คือสามสี่เจ็ด ตัดออกมาก็จะเป็นศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาโชคหาหมานสันนี้ ข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรพี่น้อง อะไรเรียกหลายตัวเทพบ่แม่นครับพี่น้อง ข้างล่างเนี่ยศูนย์หกห้าหกแปดห้าสี่สามหกห้าเนี่ยเป็นเบอร์โทรแอดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นเบอร์โทรของแอดเองเราถูกลองคนเพิ่นอยาก สอบถาม รายละเอียดว่าแน่นอนมันเป็นตัวใดแอดก็จะได้โทรสอบถามกันครับ อ่ะโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์สดรอบนี้ไล่ลงกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้แฟนคลับเป็นช่องกำลังลังเข้ามาพี่น้องเลย เอ้า กำลังลังเข้ามาพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเบิ่งอีกสักเทียก่อน เอฟ ซี กับลังเขาลังเขาพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ดีใจได้มือนี่พี่น้อง เอฟ ซี กับมาเบิ่งไล่หลาย เนี่ยเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งพี่น้อง บางคนเพิ่นมักบ่คือแอดซั่นนี่ แล้วคนเพิ่นเข้ามาใหม่เห็นนะพี่น้อง บางคนเพิ่นเพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจักรอบหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เนี่ยพี่น้อง เลขที่เหลือจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เลขที่เหลือจะเป็นลักษณะนี้นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลขที่เหลือยังไม่ออกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน จะเป็นสามสี่เจ็ดลักษณะนี้นี่แหละ ข้างบนก็จะเป็น สองศูนย์สองสองไม่ใช่หรือผู้ใดมักสองศูนย์มาเสนอ นี่ลักษณะนี้นี่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาโชคหาหมาน ครับพี่น้องครับ